แฟนคลับ Official
โอ้ยพี่ดีเมื่อไหร่จะหมดแนวเหนื่อยแล้วพี่ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
เออเนี่ยสองคนสุดท้ายแล้วเนี่ยสองหลังสุดท้ายไม่ใช่สองคนเดี๋ยวสองหลังสุดท้ายแล้ว
อยากนอน
ไอ้บอยทางตรงนั่นใช่ไหมจะบอกว่าใน GPS
เช็ค GPS มาหนึ่ง น่าจะตรงนี้นะ
บ้านเลขที่113
ใช่ป่ะแม่ง
หลังนี้หลังนี้
ฝนตก
โอ้พี่เร็วๆหน่อยเถอะเปียกแย่แล้วเนี่ย
อะไรนี้เหรอเออ
จอดก่อนจอดก่อน
คุณสกายโทรเช็คดิ
โอเค
โทรเช็คเหรอ แป๊บนึงลงรถกัน
เอาคุณสกายลงรถเด้อ
ขอหลบฝนก่อน
เก็บกุญแจก่อน
เออ
หลังนี้หลังนี้หลังนี้ ชึบชึบชึบ
โอ้ลุยน้ำลุยฝน
คุณสกายได้บอกยังอะว่าอีก30 นาทีจะไปถึงหรือยังไม่ได้บอก
อ่าบอกไปแล้วตอนโทรรอบแรกอะ
เขาไม่มีกดกิ่งให้กดสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห
อืม
โจโจ
ไอ้ไว้
สวัสดี
โจ
โอ้โ
ครับ
โจโอโอสวัสดีครับเออมาตา
หกิน สวัสดีครับวัยรุ่นสวัสดีครับวัยรุ่น
สวัสดีครับไม่รู้ทำ
สวัสดีครับ
มาส่งของครับ
เออใส่ของมาเฮ้ยไหนของ
ออมสิน คือลูกค้าสั่งอาหารไว้ครับนี่ครับอาหาร
ไหน อ๋อนี่เออใช่ของดีของเด็ดของดวง
ครับทั้งหมด 374 บาทครับ
เอามา เอาไป
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
เออ มาปาร์ตี้กันไหม
ครับ งั้นผมขอกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ มากินอะไรข้างในไหมครับมากินกันไหม
อ่ะ
เอาดีป่าวะบอย
หึ
เดี๋ยวจะพาไปดูของดี
หิวก็หิวว่ะ
ไหนๆก็ไหนเออใช่
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อ่าไปไปไป
ไม่ไหวแล้วแม่งหิว
ไอ้ถาม สองเอาฉันไปถามสองคนข้างหลังเลยอ่ะไปไหนๆก็ไหนๆละ
ไปเถอะอ่ามาแล้ว
แดกเว้ยทุกคน
นะ
กิน
ทำบ้านตัวเองครับทำบ้านตัวเอง
ครับผมมัวบ้านงานเว้ย
หึ
ไหนตู้เย็นมีอะไรให้กินบ้างวะ
ไหนวะ
เออ
โอ้
เดี๋ยวดี
ดูแล้วครับ
มบ้านเขาไอ้ดีบ้านเขา
ดูเลยดูเลย
อ๋อบ้านเขาโทษทีลืมตัวนึกว่าบ้านตัวเอง
ดีม
เอ้ยมันช่าง
ใช่
คิดไว้จริงๆเลยอย่างที่คิดไว้เลยเนี่ย
อ่า
ของเด็กของดวง
งั้น
อย่าเยอะไอสัตว์เดี๋ยวมึงขับไม่ไหว
เออ
เฮ้ยก็มึงขับไงตามมึงขับแล้วขากลับอะ
งั้นเดี๋ยว
โอ้โหกูอีก
สั่งโค้กไว้ขอกินแล้วกัน
เอาเลยครับเอาเลยครับทำเหมือนบ้านตัวเอง
ก็ได้ครับแล้วมึงจะสั่ง
ของเด็ก
เออ
มาทำไมวะเนี่ย
ของดวง
โอ้โหได้ทั้งเงินได้ทั้งแดกเว้ย
เออ
อ่ะกินบานาน่าโบ๊ทไม่ใช่ขนมไม่ใช่ไอติมไอติ
ไอเดียมาเดี๋ยว
มกล้วยเออเอาเลย
คัพเค้กอ่ะ
แค่นี้พอละ
ของเด็ด
คัพเค้กจัด
กูกินพิซซ่าก่อนแล้วกันอ่ะ
ฮอทดอกฮอทดอก
อืม
โหบอยแม่งมีแต่ของดีๆวันนี้วันอะไรวะเนี่ยมีแต่วันดีๆเว้ย
เฮ้ยใครปิดไฟวะ
เออ อะใครปิดอ่ะฮะ
เฮ้ย ใครปิดไฟ
เออ
หันหลังสิครับคุณครับ
ฮะ ฮะครับ
คุณครับข้างหลังครับ
อ๋อนี่ไง
โอ้
โทษ
เออ
ผมว่าคุณน่าจะมากกว่าเบียร์แล้วนั่นน่ะ
อ๋อโทษครับโทษโทษ
พวกคุณสองคนโดนตัวไหนมาเนี่ยบอกผมทีสิ
โอ้ยเยอะครับเยอะ
เออก็หลายตัวอยู่
เฮ้ยบอยสนใจไหม
แต่ จะไปดูไหมมันมีของเด็กของดวงอยู่ข้างบนห้องอ่ะ
เฮ้ยไปพวกเราไปพวกเราสี่คนไป
อื ม ขึ้นไปดูกันขึ้นไปดู
ครับไปครับ
จะดีเลย
พวกเราฟู้ดเรนเจอร์
จะพาไปดูของดี
ไป
นี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย
ตี 3เพื่อนชิวๆไป
กูแม่มึงสิ
ถาม
พี่ไม่ได้ลงไปส่งอีกบ้านเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยนะ
โอเค
ชิวๆนี่บ้านใครครับอ๋อผมนอนได้เลยเนาะเอ้า
นอนได้เลยครับห้อง
เฮ้ยไอ้เปียกนี่ใครวะ
ผม อ๋อน้องผมเองครับ
เฮ้ย อ๋อแล้วนั่นใครเนี่ย
อันนี้เพื่อนน้องครับไอ้หัวเขียวๆเนี่ยมันชอบเสือกมานอนบ้านผมไม่รู้มันโรคอะไรมัน
อ๋อ <laughs> เฮ้ยเล่นเกมเปล่าเฮ้ยบอย
อ่ะ
เล่นเกมเล่นเกม
กูว่ากลับดีกว่านะเพื่อนนะ
อ่ะเล่นเกมไป
เฮ้ย เปิดแอร์เลยเฮ้ยหวัดดีเปียก
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยทำอะไรวะเล่นเกมอะไรอยู่เว้ย ไหนมีโอ้โหนั่งชิวนะไอหัวเขียวมึงชื่ออะไรวะเนี่ยใส่เสื้อเหมือนกูเลยเนี่ยฟูลเรนเจอร์เหมือนกูปะเนี่ยอ้าวหนีไปซะแล้ว อะไรของมันวะเนี่ยอ้าว
อา มันน่าจะอายอะครับ
เขาอาจจะกลัวก็ได้
เออ
เฮ้ยทำของตัวเองนะครับทำของตัวเองเล่นได้นอนได้เอาเลยครับ
อ๋อตามสบายอ๋อโอเคครับผมเฮ้ยเอาคอมกลับบ้านดิ
จะลง
นี่ก็ไม่เกรงใจคนไม่
อืม
โอ้โอ้พี่
เป็นซะด้วย
เฮ้ยๆเดี๋ยวเดี๋ยว
ดีมเกรงใจเขาเถอะ
เดี๋ยว
ครับ
ถ้าอุ้มดีๆนะครับเดี๋ยวจอแตก
อ๋อได้ครับผมได้ครับได้ครับ
หน้าจอไป ครับ
คุณนี่ใจดีจริงเลยนะครับ
เออเออได้
ให้ก็ไม่บอก
เกรงใจคนเป็น
เกมทำไมมาแดกกันดีกว่า
โอ้ผมทุบไม่ได้วะ เฮ้ยอย่าเพิ่งแดนเลยผมคุณช่วยไอ้เปียกเปียกเอาคอมให้พี่ทีดิ
อ่ะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไม่ไหว
ฮะอะไรฮะ
ไอ้บอยเราจะได้คอมฟรีแล้วเว้ยไปจัดเดี๋ยวจัดเลยดิ
เออ
โอ
เฮ้ยเปียกมึงไม่ได้ยินเห
้
เอาจริง
รอมึงเก็บคอมให้เขาสิโอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมขอทีวีด้วยได้ไหมครับ
ไม่มีมารยาทเลย อ๋อได้ครับได้เอาไปเลยครับ
อ๋อ
เออไปเรียวไปเลย
ทำไมพวกคุณใจดีจังเลยครับชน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 เฮ้ยชนชน
เพื่อนะ
เฮ้ย
ชน
เออ
บอย นี่
เฮ้ย
นี่เรามาส่งอาหารหรือเรามายกเขาบ้านเขาเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> สุดยอดเลย
หนูกลับก่อนนะบ๊ายบายพี่เจอกัน
เฮ้ยอย่าพึ่ง
เฮ้ยคุณผู้หญิงไปไหนล่ะครับ
มี อยากอาบน้ำจังเลยอ่ะมีน้ำให้อาบไหมเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยว
เนี่ยห้องนี้เอาเลยครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ดิม
เฮ้ย
อยู่เป็นบ้านเลย
เราต้องอาบน้ำ
ลงอ่าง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 
โอ้โห มีห้องนอนว่ะเฮ้ยคืนนี้เรานอนนี่ดีกว่าเฮ้ยพักพวก
ลงอ่าง
นี่ครับมีน้ำอุ่นด้วยนะ
เอาไหม โอ้โห
มีอ่างด้วยลงอ่างลงอ่าง
ออนเซ็นเฮ้ยเพื่อนเพื่อนฟูลเรนเจอร์ทั้งหลายเรามาลงอ่างกันเถอะมา
อืม
อย่ารอช้า
เออ
มันช่างสบายซะเหลือเกินเฮ้ยอ่ะมาซิบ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 เร็ว
เอาคอมไปไว้ไหนครับโคตรหนักเลย
เร็ว อ่ะโยนมาอ๋อดีมากดีมากนะอ่ะ
นี่
ออมสินมา ไอ้บอยไอ้ คุณสกายมาซิบเร็วซิบซิบซิบเร็ว
แต่ว่า
ซิบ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 เนี่ยมาซิบซิบซิบ
อ่านี่ไปอ่านี่ไป
เดี๋ยวเฮ้ยบ้านไม่มีระเบิด
ไม่เอา กูขับกลับไม่
อ๋อ
เออ
โทรทัศน์อาจจะเปียกนะครับ
เอาจะ
ตายอะไรเมื่อกี้อะ
เฮ้ยชิหายเรื่องกลัวแล้วมึงเป็นฆาตกรป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
สกายกูว่ากลับเลยก่อน
โอ๊ย
กลับเลยยิงดีวันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ฆาต กรอะไร
ไปแล้วเหี้ย
คือผมแบบว่าแบบคือเดี๋ยวพอดีผมมี
ครับ
ลูกค้าที่ต้องส่งเหลืออีกหนึ่งที่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับผม
จะรีบกลับแล้วเหรอ
เดี๋ยว
ใช่ครับนี่ครับเบิ่งดีครับแหกตาดูสิครับตี
ตี 3แล้วนะ
3นะครับเดี๋ยวผมมาก้งต่อนะครับเพื่อนๆ
อ๋อ อ๋อได้ครับได้เอาไปครับ
โอ้ยตี 3เอง
เฮ้ยเดี๋ยวตี 4มาก้งต่อเพื่อนเจอกันเพื่อน
ได้ครับเจอกันครับ
แย่
เพื่อนเจอกันเดี๋ยวมาก้งใหม่
อ๋อฝากบอกคุณบ้านด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวัยรุ่นครับตามสบายเว้ย
ได้ครับบ๊ายบายครับ
เอาพวกมันไปไหนกันวะเฮ้ยเปียก เปียก
อะ
เพื่อนพี่ไปไหนวะ
ไม่รู้ฮะ
เฮ้ยไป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 เฮ้ย อยู่ไหนกันหมดวะ เฮ้ยพวกมึงไปไหนกันหมดวะ นี่ มีเปิดนี่ด้วย ชี้หายแล้วแม่งบ้างแม่งมีระเบิดกูว่าแม่งไม่ใช่คงธรรมดาว่ะกูว่าเราออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่าแล้วเหลืออีกหนึ่งที่นะเพื่อน
เรารีบไปกันดีกว่า
อีกหนึ่งที่เหรอเอาจริงดิ
ไปอ้าวตามมึงขับแล้วกันกูไม่ไหวแล้ว
ชนชนชน
เอา
มึงลงดิไอ้ยี่มึงลงดิม
อะไร
ลงดิ
มวน
กูขับตรงอยู่เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยไปถึงบ้านเขาแล้วเนี่ย
โอเคพี่ถึงแล้วพี่ลง
อ๋อถึงแล้ว
ไปส่งอาหารมาลง
เอาอาหารมาสิ
ไป
ไอ้บ้านหลังไหนอ่ะ
สรุปหลังไหนวะสกาย
นั่นน่ะสิดีมจำทางได้ไหม
อ๋อจำไม่ได้อ่ะใครเปิด GPS อยู่อ่ะดูสิ
ดีมไงดีมเปิดอยู่อ่ะ
อ๋อเหรออยู่ข้างหน้าโทรศัพท์บ้าอะไรอยู่ข้างหน้าไอ้รถนั่นน่ะ
สกายคือมึงไม่น่าถามคนเมาอ่ะมึงน่าจะกูน่าถามมึงมาก
เอ้าเซฟเร็ววัยรุ่น
หลังนี้ป่ะ สกาย มึงขับได้ไหม
เฮ้ย
แต่นี่ไม่รู้ว่าหลังไหนอ่ะสิ
โย่
ไอ้ดีมขับดีมรู้
เฮ้ย ไหนขอดูบ้านเลขที่หน่อย
50
128ใช่ป่ะ ออมสิน หลังนั้นหรือเปล่าวะ
ทำไมดูนานจังลูก
งั้นก็ขับชนไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มันบ้านเลขที่10
มึงจอดดีๆที่เดี๋ยวเขาด่า
เออจำผิดเลขที่10นี่แหละถูกแล้ว
เอามึงเอารถออกก่อน
อ๋อเหรอโทษที
โอ้แล้วกุญแจ
รถกูไปไหนเออ
กู
สุดยอดเลยเพื่อน
บ้านนี้มันมีคนอยู่จริงเหรอพี่
แล้วทำไมเราต้องขับรถมา
ไปไหนแล้วเนี่ย
เอาอาหารมาส่งครับ ก๊อกก๊อก
มีอะไรอยู่ไหม
ไม่ไหมครับฮัลโหล
ไม่อยู่
บ้านมีคนอยู่
กลับดีกว่าเราเอาของเนี่ยกินเองดีกว่า
ครับผมยังอยู่ครับพี่
อ่ะ
โอ้ครับ
อาหารมาส่งครับ
อาหาร
ครับ
ขอตังค์ด้วยครับ
ก็คือพี่เข้ามาได้ไหมผมออกไปไม่ได้
ผมออกไปไม่ได้จริง
ฮะ ทำไมออกไปไม่ได้เหรอครับ
ออกมาไม่ได้
เดี๋ยวมันเปียกครับพี่
อ๋อเดี๋ยวฝนสาดเหรอ
อ๋อฝนสาด
น่าจะแบบว่าไอ้นี่เขาน่าจะเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
นี่เมากันอยู่หรือเปล่าครับจะชวนผมก้งอีกแม่บ้านหลังเนี้ยอ๋อเหรอโอเค โอเคมาครับผม
ก็ไหนๆพี่ก็มาแล้วทำตามสบายเลยครับ
โอ้โหตามสบาย
เต็มที่
เดียวเหรอผมเพิ่งลงมาจากบ้านเมื่อกี้มาอยู่บ้านนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่เพื่อนแต่มันคนละอารมณ์กับบ้านหลังนู้นเลยนะ
ทำไมบ้าน
เรายกเขาได้นะ
มันดูมีอะไรตะไคร่อะไรแยงมุมอะไรเต็มเลย
บ้านอาจจะรกหน่อยนะครับพอดีไม่ค่อยทำความสะอาดมานาน
ความ
พวกคุณชื่ออะไรทำไมพวกคุณ
ไม่ได้จ้างใครมาทำความสะอาดเลย
ทำไมพวกคุณแต่งตัวดูเก่าๆจังเลยสมัยนี้เขาแต่งไปไหนแล้วนะ
โอ้คิดไปเองคุณ
คุณอยู่ยุคไหนกันป่ะเนี่ย
เหมือนเสื้อไม่ได้ซักมาเป็นปี
ผมก็ยุคนี้ผมเสื้อผมก็อย่างนี้
อ๋อคุณชอบอะไรวินเทจวินเทจ
ไม่ทราบว่าทำความสะอาดครั้งสุดท้ายนี่เมื่อไหร่ครับ
นั่นสิครับ
อ๋อประมาณเมื่อ1 ปีที่แล้วฮะ
บางทีเขาอาจจะเน้นใช้งานก็ได้ดูคอมนี่คอมใหม่
1 ปีที่แล้ว
ไม่เน้นสวยงามเนี่ย
แต่หนังสือเล่มนี้มันนานแล้วนะ
เนี่ยย้ายก็เป็นปกติ
สไตล์ฮะเก็บไว้เก็บไว้สะอาดเยอะเป็นสไตล์
โอ้คุณโคตรเยอะ
แต่คอมมันเก่าแปลกๆเลย เฮ้ยออมสินกระซิบเลยว่ากูขอฟังด้วยดิ
มันมีแป้นบาสตรงนู้นเลย
เอ้าเขาก็ฝึกบาสดิดูเซฟเซฟเซฟเอวนี่ดู แชมป์บาสเมื่อก่อนนะเว้ย นี่คนดูผมนะดูไอ้ก้าวป่ะเนี่ยใช่ไหมเพื่อนรัก
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มึงเมามึงเลอะ
ดูมึงดูเพื่อนมึงดู แวบ
โอ้
ไง
โดนอะไรมึง
ยอด
ไม่โดนเลย
ผมไม่ให้ดู
โอ้แย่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 คนดูผมดูผม
แต่ว่าแปลกๆว่ะ
ทำไมอากาศมันเย็นๆจังวะ สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ไม่ใช่ เอ้ย ไปไหนต่อดีอะไปช่างบงดีกว่าไหม
มีห้องน้ำไหมอะมีห้องน้ำ
ดู บนได้เลย
เข้าไปได้เต็มที่เลย
ได้เลยครับ
ห้องน้ำอยู่ชั้นบนหรือเปล่าครับ
ผมขอเข้าห้องน้ำหน่อยนะครับผมจะวุ้
ไปได้
ห้องน้ำอยู่ไหนครับ
สักที่ครับผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เอาเป็นไปได้ยังไง ห้องนั่งไปไหนหมดวะ เฮ้ยแล้วทำไมบ้านมันแปลกๆว่าเหมือนโดนยุกเขาไปแล้ววะ
แล้วไปคนที่ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ไม่ก็ใช้ชีวิตแค่ด้านล่างครับผมไม่ได้เคยมาด้านบน
ห้องนี้อาจจะห้องน้ำก็ได้
อ๋อแล้วคุณไม่ค่อยออกไปไหนแล้วครับ
ทำความสะอาดบ้างนั้นเนี่ย
ใช่
นานๆทีนานๆที
ผมก็เข้าใจนะว่านี่โควิดนะ โอ้เนี่ยวิวสวยดีโอ้โห คุณทำไมคุณไม่ เอาปลาหมึกปลามันเต็มสระเลยเนี่ยทำไมตรงนู้นมันล้างจังเลย
ไหนวะโอ้ปลาหมึกเต็มทำไมมัน
แล้วนี่มันห้องอะไรกันน่ะ ว้าย อุ้ย
เฮ้ย
เชี่ยสางเลย
โอ้โหมึงสางไหมล่ะ
เชี่ยฆาตกรปะวะ ฮะ
อะไรเหรอครับ
เฮ้ย
หน้าตาคุ้นๆ
ใช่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  มันไอ้นี่มันไอ้ก้าวใช่เปล่าอ่ะไอ้ก้าวตายแล้วเหรอ
ถ้าเกิดฝั่งนี้ก้าวฝั่งนี้ก็นัดแล้วล่ะเนี่ย
ไม่ใช่สิ มันน่าคุ้นๆนะเหมือนเคยเจอมาก่อนเลยอ่ะ
พี่บอยเห็นมันหนูป่ะพี่
แม่งยิ่งกว่าหนัง 3D ชิบหาย
มันคุ้นๆอ่ะ
มัน Full HD เลยพี่ดีมมันไปกันแล้วพี่
ทำไมมันเหมือนคนที่เขาเป็นลูกค้าเราเลยวะ
ไปแล้วกูไปแล้วกูอยู่แล้ว
เขาเดี๋ยวเขาเป็นผีเหรอ เขาเป็นผีเรามาส่งของให้ผีเหรอ จริงป่ะเนี่ย
พี่ดีมประตูเปิดไม่ออก
ไปเหี้ยเฮ้ยไปดิหลอกคุยเลยแหละพ่อผมใจเฮ้ย
ใจอะไรกัน
กุญแจรถกุญแจรถกุญแจรถอยู่ไหนกุญแจรถไอ้บอยพ่อมึงกุญแจรถกุญแจรถไปหาพ่อกุญแจรถกุญแจรถเร็ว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 กูสั่ง
เล่นกันก่อน
ไม่เล่นไปเล่นกับพ่อกูไปเร็วเอากูรถ
เล่นนะเนี่ย
กูขอเสียบกูเสียบกูเสียบอยู่กูโอ้ย
วิ่งก่อนก็ได้
ไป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  เร็วเร็วจิ๋มขึ้นมาเฮ้ยไปเอ้าจ่าเอาคุณสกายไม่ใช่จ่าคนละซีรีส์คุณสกายขึ้นมาสิเร็วรอพ่อกูตัดริบบิ้นแล้วไปเร็วตรงกลับไม่อยู่แล้วไป เฮ้ย จะทำยังไงก็เอาไม่อยู่ความคิดถึงที่ไม่มีสิ้นสุดแต่อย่างน้อยก็ได้โทรกันเห็นผ่านโทรศัพท์ทุกวันหลังจากนี้แล้วก็คงต้องอดทนรอวันนั้นโรคโควิดมันซาลงแล้วก็คงได้เจอกันฉันรู้ว่าเธอคิดถึงเหมือนที่ฉันคิดถึงเธอแค่ฉันได้ยินเสียงของเธอมันทำให้ฉันได้รู้ว่าถึงห่างไกลกันแค่ไหนรู้เอาไว้ฉันยังไหวที่ได้รอได้เจอเธอถึงมันทำให้เกินทนแต่ตัวฉันก็ยังรอฉันคงทำได้แค่เฝ้ามองแต่ถ้าเธอคิดถึงฉันเธอก็แค่ได้ฉันมาฉันจะรีบรับสายแล้วบอกคิดถึงทุกเวลา